รู้ไหมคะ รถถังหลักที่ไทยใช้อยู่ตอนนี้คืออะไร คำตอบคือ VT4 จากจีนจ้า ไม่ใช่แค่ดูเท่เฉยๆนะคะ มันโหดจริง ปืนหลัก ร้อยยี่สิบห้า มม แบบลำกล้องเรียบ แถมมีautoloader ไม่ต้องพึ่งลูกมือก็โหลดกระสุนเองได้ ยิงได้แม่นแบบไม่ต้องลุ้นเลยค่ะ ระบบควบคุมปืนคือแบบขั้นเทพเลยนะ เล็งไว ยิงเร็ว มองเห็นในเวลากลางคืน จะลุยในป่าหรือกลางทุ่งก็ไหวหมด แล้วก็ไม่ใช่แค่ยิงเก่งนะคะ เกราะหนา บวกมี E R A ด้วยกันจรวดอีก ยังไม่พอมาพร้อมระบบ จี แอล ไฟว์ เอ พี เอส ที่ช่วยตรวจจับและสกัดขีปนาวุธอัตโนมัติ เหมือนมีแบบโล่พลังงานในเกมเลย เครื่องยนต์เทอร์โบ พันสามร้อย แรงม้า วิ่งฉิวถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทาง ห้าร้อย โล ชิวๆไปเลยเลยค่ะ ตอนนี้ไทยเรามี VT4 ใช้งานทั้งหมดประมาณ หกสิบ คัน ประจำการตามหน่วยม้าในภาคอีสาน และล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ กำลังทดสอบใช้แบตเตอรี่ลิเธียมในไทยเองด้วยนะคะ คือไม่ใช่แค่ซื้อมาใช้นะคะ ยังพัฒนาให้ใช้พลังงานท้องถิ่นได้อีกด้วย สุดจัดจริงๆ ใครยังคิดว่าไทยไม่มีของดีลองคิดใหม่นะคะ แล้วคุณล่ะ คิดว่าไทยควรเพิ่มรถถัง VT4 อีกไหม คอมเมนต์ไว้เลยจ้า